เปิดประวัติดีเจเพชรจ้าหลังโดนโยงเป็นดาราพอเปิดเว็บสีเทาพันล้าน จากกรณีนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมอบเอกสารหลักฐานต่อตำรวจให้สอบสวนจับกุมดาราดังและไฮโซสาวซึ่งระบุว่าดาราสองคนเป็นดาราชายชื่ออักษรย่อพออายุประมาณสี่สิบปีส่วนดาราสาวเป็นดาราวัยรุ่นอายุประมาณยี่สิบปีทั้งสองคนยังมีผลงานในแวดวงบันเทิงอยู่ในขณะนอ โดยได้ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นมีผมสั้นชื่อเล่นเป็นขนมชนิดหนึ่งอายุประมาณยี่สิบปีร่วมกันหุ้นเปิดเว็บพนันออนไลน์ซึ่งปัจจุบันมีประมาณหนึ่งร้อยเว็บไซต์รับแทงพนันทุกประเภทโดยเปิดมานานแล้วตั้งแต่สมัยที่ไฮโซวัยรุ่นยังไม่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงเหมือนปัจจุบันทำเอาชาวเน็ตสืบเสาะอยากรู้ว่าเป็นใคร ประเทศอังกฤษหลายๆคนก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ถามถึงเรื่องดังกล่าวเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเห็นข่าวคุณอัจฉริยะหรือยังคะซึ่งเพชรจ้าได้ตอบว่าไม่ใช่พี่แน่นอนจ้า ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งดีเจเพชรจ้าเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยและระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพและเข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกด้วยการถ่ายแบบโฆษณาในภายหลังดีเจเพชรจ้าได้รับการทาบทามจากไก่วรายุทธมิลินทจินดาให้รับหน้าที่เป็นพิธีกรและ ทำหน้าที่นี้ทางคลื่นวิทยุเวอร์จินฮิตรวมถึงได้เข้าร่วมรายการดีเจหน้าใหม่และเป็นผู้ชนะรางวัลที่หนึ่ง หลังจากนั้นเขาเป็นดีเจแถวหน้าของเมืองไทย ที่ไม่มีใครไม่รู้จักและมีผลงานอื่นๆในวงการอีกมากมายปัจจุบันดีเจเพชรจ้ามีรายการของตัวเองทาง YouTube ดีเจเพชรจ้า Channel ศึกษาดูใจกันมากว่าหกปีปัจจุบันทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคือน้องไทก้าเด็กชายมหาสมุทรกุศลมโนมัยล่าสุดดีเจเพชรจ้าและนิวเคลียร์ได้เผยผ่านอินสตาแกรมว่าทั้งคู่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมทั้งออกอาการเป็นห่วงลูกชายสุดๆเพราะปกตินิวเคลียร์จะเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง